น้ำหนักผมเนี่ยอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบกว่าได้
ครับ
เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง
อืม
เจ็ดสิบสามก็อยู่ในช่วงนี้ฮะ
ครับ
ผมไปทำงานได้อยู่ประมาณสักสามเดือนน้ำหนักผมลดลงมาเหลือห้าสิบเก้าพอน้ำหนักมันลด ตาก็เริ่มพร่า
อืม
เหมือนกับผมเนี่ยมองอยู่ในหมอกเลย
อืม
หมอกที่หมอกทึบๆอ่ะ ช่วงที่ผมมีอาการช็อกเนี่ย มันแบบว่ามองไปเนี่ยมันพร่าไปหมดเลยแล้วผมรู้สึกเพลียแล้วแบบว่ากลางวันเนี่ยหลับตลอด
อืม
ไม่หลับก็ไม่ได้นั่งสับประงกนั่งสับประงกตลอดพอเล่าอาการให้นายแพทย์ฟัง
ครับ
นายแพทย์เขามันบอกว่า สงสัยจะเป็นเบาหวานพอเช็คเลือดออกมาเนี่ย ก่อนทานอาหารนะฮะแล้วก็หลังทานอาหารเนี่ย
ครับ
ค่ามันอยู่ที่ประมาณห้าร้อย
ทานกี่แคปซูลครั้งแรกเลยครับ
ก็ครั้งแรกนี่ กลางคืนเนี่ยก่อนนอนในสองแคปซูลเช้านี่สองแคปซูลหลังจากนั้นเนี่ย
สองแคปซูล ไหนบ้างครับ
ประมาณสัก ช่วงช่วงเดือนแรกนะ
ครับ
เริ่มลดละเมื่อเช้านี้ผมเพิ่งไปหาหมอมานะฮะผมหมอเขานัดเจาะเลือดตรวจเลือดผมอยู่ที่ร้อยสี่
ครับ หนึ่ง หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่ไม่ใช่ร้อยสี่สิบนะครับ
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
โอ้โห
แล้วอยู่ระดับเนี้ย
อืม
ทั้งหมดหกเดือนเจ็ดเดือนมาแล้ว
อืม
บางเดือนนี้ไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำไป
อืม
บางเดือนไม่ถึงร้อย
ครับ
เดี๋ยวนี้นะฮะ ผมเหมือนผมอายุสี่สิบอะ
นี่
คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะรู้
มันจะอ่อนเพลีย ไม่มีแรง
อ่อนเพลียไม่มีแรงและอะไรมันก็ไม่มีแรงไปหมด
เออกว่าคนเริ่มสนใจขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ แล้วเออ แล้วที่บอกว่าตาพร่ามัวเดี๋ยวนี้เป็นไหมฮะ
ไม่เป็นแล้วฮะใส
ใสชัดเลย
ครับมองอะไรก็ชัดนะฮะ
สาเหตุที่คนเป็นเบาหวาน ก็เพราะว่าในเลือดเนี่ยมีน้ำตาลสูงมากเกินไปนะครับมากกว่าปกตินะ แล้ว เมื่อมีมากกว่าปกติ ก็ทำให้เกิดอาการข้างเคียงทำให้สุขภาพแข็งไม่แข็งแรงเยอะแยะมากมาย มีอาการติดตามมา เป็นชุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะดูแลให้ เป็นปกติอย่างรวดเร็วนะครับ และสาเหตุ ผู้ที่มีปัญหาเบาหวานเขาก็พบว่าเกิดขึ้นเนื่องจากว่า มีเม็ดเลือดขาวเนี่ย หลั่งสาร ที่ทำลายตับอ่อน คืออินเตอร์เฟอรอนแกมมาและ และ ที เอ็น เอฟ อัลฟาในระดับที่สูงเกินไปนะครับสารทั้งสองตัวนี้เมื่อมันทำลายตับอ่อน มันก็จะทำให้ตับอ่อนเนี่ยหลั่งอินซูลินได้น้อยลงนะครับ เมื่อหลั่งอินซูลินน้อยลงอินซูลินก็ไม่สามารถพาน้ำตาล ไปป้อน เข้าสู่เซลล์ได้ ได้มากเท่าที่ควร เพราะน้ำตาลในเลือดก็จะสูงนะฮะก็เกิดเป็นเบาหวานประเภทที่หนึ่ง ในขณะเดียวกันครับ สารทั้งสองตัวเนี้ย มันทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินด้วย ก็หมายความว่าถึงแม้จะมีอินซูลินมากเพียงพอใน ในเลือด แต่อินซูลินไม่สามารถพาน้ำตาลไปเคาะประตูเซลล์ แล้วก็ไปป้อนน้ำตาลเข้าไปในประตูเซลล์ให้ไปใช้ได้ เพราะนั้นน้ำตาลก็ยังเหลืออยู่ในเลือด มันเบาหวานในเลือด จึงสูง น้ำตาลในเลือดจึงสูง จากการทดสอบของเรานะครับ ที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ ในเอาในกลุ่มอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลบิมสู่สีฟ้า เช้าสองแคปซูล แล้วก็ก่อนนอนสองแคปซูล เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดู เราก็พบว่าในวันที่ สิบห้า เนี่ย มีการลดลงของสาร ที เอ็น เอฟ อัลฟา และ อินเตอร์เฟอรอนแกมมา อย่างชัดเจน และนั่นคือสาเหตุ ที่ทำให้ อาการเบาหวานเนี่ยลดลง นะแล้วก็เป็นสิ่งที่อธิบายได้ว่าท่านที่ใช้แคปซูลของเราแล้ว อาการเบาหวานก็ลดลง